แม้ว่าพายุคาจิกินั้นได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ตามนะคะแต่ยังทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบนของไทยอยู่นะคะโดยเฉพาะที่บ้านปางอุ๋งในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเกิดน้ำป่าแล้วก็ดินสไลด์จนทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนสูญหาย7คนเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะ
ผมตอนนี้ชาวบ้านพบนะครับ ผู้สูญหายเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
หน่วยกู้ชีพและกู้ภัยหลายหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่เร่งให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุน้ำป่าและดินสไลด์ในพื้นที่บ้านปางอุ๋งหมู่ที่
อันนี้นะบ้านบางอุ๋งนะครับ
1 ตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ก็เสียหายหลายหลังนะครับเนี่ยครับ
หลังมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงค่ะทำให้มีบ้านเรือนถูกดินโคลน
ยังไม่ได้สำรวจความเสียหาย ทั้งหมดเตื้อนะครับ
ทับถล่มเสียหาย7หลังพบร่างผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ12คนและมีผู้สูญหายอีก7คน ขณะที่การค้นหาร่างผู้สูญหายเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะเนื่องจากในพื้นที่นั้นได้รับความเสียหายจากดินโคลนถล่มอย่างหนัก นอกจากนี้กระแสน้ำยังได้พัดพาเศษกิ่งไม้วัสดุต่างๆไปติดค้างตามบ้านพักและทรัพย์สินมีค่ารถยนต์รถจักรยานยนต์นั้นได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
การจราจรนะครับปิดเส้นทาง
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ตั้งหน่วยแพทย์และพยาบาลที่หน้าโรงพยาบาลสต.ปางอุ๋ง
ตอนนี้ชาวบ้าน
รองรับผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยที่อาจจะมีมาเพิ่มค่ะ
ก็ยังมีสาย
สำหรับเหตุน้ำป่าและดินสไลด์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกาซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานต่างๆก็เร่งเข้าพื้นที่เพื่อนำส่งผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่ว่าการเดินทางก็มีอุปสรรคค่ะเนื่องจากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องบางจุดมีต้นไม้และเสาไฟฟ้าล้มกีดขวางเส้นทาง ส่วนที่อำเภอแม่แจ่มแม่น้ำแจ่มก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายพื้นที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็เร่งนำเครื่องจักรหนักเข้าไปยังพื้นที่เพื่อช่วยเปิดทางน้ำและค้นหาผู้สูญหาย ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนฝนที่ตกหนักก็ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากในหลายหมู่บ้านที่ตำบลห้วยโป่งและตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะที่บ้านผาบ่องน้ำป่าได้ไหลหลากมาตามแม่น้ำสมมาตรกับแม่น้ำจ๋าส่งผลกระทบกับบ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำนะคะมีรถกระบะถูกกระแสน้ำพัดลอยไปค่ะชาวบ้านที่เห็นการก็ระบุว่าเป็นน้ำป่าที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี นอกจากนี้ยังมีถนนหลายสายไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เนื่องจากว่าคอสะพานนั้นถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนขาดแล้วก็ทรุดตัวรวมทั้งมีเสาไฟฟ้าหักโค่นลงมาหลายจุดด้วยเบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิต ส่วนที่ตัวเมืองเชียงใหม่น้ำที่ท่วมขังก็ได้ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเฝ้าระวังอยู่ โดยเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ยังถูกติดตั้งอยู่ตามจุดเสี่ยงต่างๆหากมีน้ำท่วมขังก็จะสามารถระบายน้ำออกได้ในทันทีขณะเดียวกันชาวบ้านและก็ร้านค้าบางส่วนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เตรียมกระสอบทรายเอาไว้แล้วก็ใช้พลาสติกปิดหน้าบ้านเพื่อป้องกันน้ำท่วมเนื่องจากว่ายังมีฝนตกลงมาในพื้นที่ ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำปิงบริเวณสถานีวัดน้ำ P1 สะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ เมื่อเที่ยงวันที่ผ่านมาอยู่ที่2เมตร69เซนติเมตรจากจุดวิกฤตอยู่ที่3เมตร70เซนติเมตรค่ะ